สวัสดีค่ะ วันนี้อลิสล็อกเป้าพาทุกคนมากินอาหารญี่ปุ่นที่ร้าน Faito Sushi ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Faito Sushi สาขาพุทธมณฑลสาย 2แล้วค่ะ แถแดน หน้าร้านอยู่ทางนู้นไป
แม่เครื่องอมกุ้ง
เข้าร้านกันเลย ตึ๊ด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 อ่ะอลิสกดปุ่มหน่อยลูก โอ้อากาศร้านเย็นชื่นใจ Faito Sushi ค่ะ ที่ร้านนะคะเขาจะมีซูชิหลากหลายหน้ามากๆเลย เด่นทั้งแซลมอนแล้วก็ปลาทูน่าเลย เอ็นกาวะก็มีนะคะ มีครบ หอยก็มีปลาไหลก็มี แล้วก็จะมีเป็นข้าวด้งเยอะ เป็นหมูสไลด์ญี่ปุ่น เป็นปลาดิบนะคะ กุ้งเทมปุระ แล้วที่สำคัญก็คือ มีจัดเป็นเซตในราคาไม่แพงด้วย มาแล้วค่ะกับจานแรกที่เราสั่งไป ทูน่าด้งนะคะ ข้าวหน้าทูน่า